Navy on Tour at สัตหีบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Navy on Tour ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะนินยาอยู่กันที่สนามฝึกขี่ม้าอาชาบำบัดค่ะ วันนี้นะคะนินยาจะพาทุกท่านมารับชมค่ะ ศาสตร์แห่งการบำบัดด้วยม้านะคะ หรืออาชาบำบัดเนี่ยศาสตร์ในการบำบัดทหารผ่านศึก สู่ศาสตร์การบำบัดเด็กพิเศษค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูกันว่าการบำบัดเด็กพิเศษ ด้วยการใช้อาชาบำบัดเนี่ยมีอะไรบ้างทำยังไงบ้างนะคะ แล้วเด็กแบบไหนบ้างนะคะ ที่เหมาะกับการบำบัดด้วยอาชาบำบัดค่ะ สนามฝึกขี่ม้าอาชาบำบัดนะคะ อยู่ณกองพันลาดตระเวนกองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินค่ะ ถ้าทุกท่านเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ก็ใกล้กรุงเทพแค่นิดเดียวเท่านั้นค่ะ ขอเท้าความเดิมก่อนนะคะ ซึ่งอาชาบำบัดนะคะเป็นศาสตร์ที่เริ่มมาตั้งแต่ยุคกรีกค่ะ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยจะมีสงคราม และทหารที่ผ่านศึกสงครามมาจะได้รับผลกระทบทั้งทางกายและก็ทางจิตใจนะคะ หลังจากที่ทหารเหล่านั้นได้ขึ้นบนหลังม้าก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ ซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นก็พัฒนามาเรื่อยๆนะคะ และได้นำวิธีการเหล่านั้นมาในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ การบำบัดเด็กพิเศษค่ะ ณที่แห่งนี้นะคะที่ของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอาชาบำบัดของเราบำบัดทั้งเด็กออทิสติก เด็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านปัญญาต่างๆ ผลกระทบทางด้านร่างกายและจิตใจสามารถบำบัดกับอาชาบำบัดได้ค่ะ วันนี้เรามีผู้รู้นะคะที่จะมาช่วยแนะนำนินยานะคะว่าศาสตร์นี้คืออะไรกันแน่ค่ะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย สวัสดีค่ะพี่ตาล
สวัสดีค่ะแม่ย่า
อ่าน้องชื่ออะไรเนี่ย
เพชรค่ะ ชื่อพี่เพชร
อ๋อพี่เพชรน้องลักษณะที่เป็นอย่างนี้เนี่ยคือน้องเขาเรียกว่าอะไรคะ
จริงๆก็คือเป็นม้าโพนี่ แต่ว่าม้าโพนี่ปกติที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นม้าเล็กๆน่ารักน่ารักสีขาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เวลาโพนี่เราก็ยึดจากระดับความสูง
อาชาบำบัดเนี่ยจริงๆคืออะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะอาชาบำบัดก็ตามชื่อนะคะ ก็ใช้ม้าเป็นตัวบำบัดที่ของเราก็จะเน้นเป็นกิจกรรมเล่นกับม้าก็จะเหมือนว่าเป็น play therapy อย่างหนึ่ง เราจะเน้นไปทางนั้นได้เลยค่ะ เพื่อให้เด็กมีความผ่อนคลาย ความตึงเครียด ความก้าวร้าวลง
เด็กๆที่มาเล่นกับม้าโพนี่ของเราเนี่ยจริงๆแล้วมีลักษณะเป็น type ไหนบ้าง หรือว่าเป็นเด็กพิเศษในด้านไหนบ้าง
ค่ะแรกที่เราเริ่มทำเนี่ยก็จะเน้นเป็นให้เด็กพิเศษนะคะ เด็กออทิสติกเป็นหลักเลย แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเด็กที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรง แอล ดี การเอ่อเรียนรู้ช้า แล้วพอหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยพอเริ่มมีผู้สนใจแล้วก็ผลตอบรับที่ดีจากผู้ปกครองเราก็จะเริ่มเป็นในของเด็กปกติซึ่งมาทำกิจกรรมร่วมด้วยในวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ได้ค่ะ
ถ้ามาเล่นกับน้องอย่างเงี้ยค่ะ มีความปลอดภัยยังไงบ้าง
เราจะเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะคะเราก่อนที่เด็กจะขึ้นเนี่ยเราจะต้องมีการพูดคุยกับผู้ปกครองก่อนว่าผู้ปกครองมีความต้องการให้เด็กทำกิจกรรมผลตอบรับได้แค่ไหนพี่ก็จะดูเด็กว่ามีความก้าวร้าวมีการเชื่อฟังคำสั่งหรือเปล่าเพราะถ้าอยู่บนหลังม้าไม่เชื่อฟังคำสั่งครูฝึกเนี่ยก็จะมีอันตรายได้
งั้นเดี๋ยวนินยาขอไปดูในบริเวณที่เป็นที่ฝึกหน่อยละกันค่ะว่าที่นี่มีหน้าตายังไงบ้างโอเคค่ะอ๋อ
ได้ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ
ตรงส่วนนี้คือส่วนของคอกม้าที่ใช้ในการฝึกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ก็มีขนาดค่อนข้างกว้าง
กว้างค่ะเพื่อการเวลาเดินจะได้รอบแล้วก็เด็กจะได้ไม่อาจจะไม่ได้การทรงตัวได้นานขึ้นไม่ต้องตีโค้งบ่อยๆ
นอกจากที่เป็นบริเวณของคอกม้าแล้วเรายังมีในส่วนของการฝึกด้านกล้ามเนื้อต่างๆ ด้านนู้นใช่ไหมคะ
ค่ะก็เป็นเหมือน playground ทั่วไปแต่เราก็จะได้อาศัยประโยชน์ของการ
ค่ะ
playground เช่นการรอในการขี่ม้าจะได้ไม่หงุดหงิดมีการเคลื่อนไหวเหมือนเป็นการวอร์มร่างกายไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในตัวใช่ไหมคะแล้วก็มีความเอ่อเรียนรู้กับสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมไปด้วย
ค่ะ ที่นี่เนี่ยน้องๆมาฝึกเยอะไหมคะ
เยอะค่ะช่วงก่อนที่มีโควิดก็จะเยอะก็จะมีเป็นทั้งกลุ่มโรงเรียนกลุ่มของเอ่อเด็กพิเศษกลุ่มของผู้ปกครองที่จะทำมาเป็นกลุ่มแล้วก็จะมีเป็น
ค่ะ ค่ะ
walk in
ค่ะ
มากับผู้ปกครองหลังเลิกเรียนหรือว่าเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ก็จะมีมาเรื่อยๆ
ก็ถือว่ามีครบทั้งหมดทุกๆอย่างไม่ใช่แค่ว่าจะขี่ม้าอย่างเดียว
พยายามใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็วันนี้นินยาอยากจะรบกวนพี่ตาลค่ะว่าไหนนินยามาแล้วนินยาก็อยากจะอ่าลองให้พี่ตาลสาธิตนิดนึงว่าเวลาน้องๆมาเนี่ยขั้นตอนในการสอนสอนอะไรบ้างนินยาขอเป็นตัวแทนของน้องๆละกันใช่ค่ะ
เป็นตัวแทนเลยจะได้รู้เลยค่ะ
สิ่งข้อควรระวังที่น้องๆมาถึงเนี่ยมีอะไรบ้างถ้าเราเตรียมตัวมาในการฝึก
เอ่อการแต่งกาย
ค่ะ
ขอเป็นกางเกงขายาวเสื้อแขนยาวนะคะกางเกงที่สบายๆไม่เป็นกางเกงยีนที่รัดมากเพราะเวลานั่งเนี่ยมันจะลำบากการทรงตัวการเอ่อวางของขาของเท้ามันจะตึง
งั้นนินยาอาจจะต้องเปลี่ยนการแต่งกายให้เสื้อไม่พลิ้วมาก
ได้เลยตามนั้นเลยค่ะ
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ม้ากันเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ก็น้องม้ามาถึงแล้วนะคะ เย่ตอนนี้น้องม้าชื่ออะไรคะคุณคะ
เดี๋ยวไปดูเลยก่อนค่ะว่าน้องม้าชื่ออะไรอ่ะก่อนเริ่มขึ้นต้องมาทำความรู้จักครูฝึกพี่ม้าต่างๆก่อนนะคะ
ได้ อ่า ค่ะ
ก็เวลาถ้าเด็กมาเราก็จะให้เด็กสวัสดีพี่ม้า แล้วก็ให้น้องถามครูฝึกว่าครูฝึกชื่ออะไรคะเพราะเวลาขึ้นไปบนหลังม้าเนี่ยเวลาบางทีหลายครั้งเราต้องมีการนำเรียกชื่อเด็กก่อนว่าให้น้องทำอะไร
ก็แนะนำตัวก่อนอ่ะก็สวัสดีพี่ทองพูนนะคะสวัสดีพี่ทองพูนค่ะแล้วก็ขอสวัสดีค่ะชื่ออะไรคุณครูชื่ออะไรคะ
ค่ะ
ชื่อพลทหารอานนท์ ตะโสครับ
โอเคค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออาร์ตครับ
ชื่อ ครูอาร์ฟค่ะ
อ่าครูอาร์ฟ
ครับ
โอเคค่ะแล้วก็คุณครูสวัสดีค่ะ
ผมพันจ่าโทประยูรนาสมโพธิครับ ชื่อยูนครับครูยูนครับ
ครูยูนค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อนินย่าค่ะ
อ่าน้องนินยาอ่าเวลานั้นเสร็จเราแนะนำตัวเสร็จเราก็จะเริ่มการขึ้นหลังม้าแต่ว่าเด็กหลายคนก็จะเป็นเด็กเล็กๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก่อนขึ้นเราก็จะไม่อุ้มเขาขึ้นยกเว้นเคสที่เป็นเอ่อมีการพิการทางร่างกายเยอะๆแค่นั้นแต่ถ้าเด็กทั่วๆไป
ค่ะ
เราก็จะพยายามไม่อุ้มเขา
ค่ะ
พยายามเริ่มตั้งแต่โอเคเขาจับมือได้ก็พยายามจับมือเขาขึ้น
อ๋อขึ้นไปที่ม้า
ให้ขึ้นให้ขึ้นให้ลงเองใช่
ค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการฝึกก็คือจะเดินรอบคอกม้านี้ไปเรื่อยๆ
ก็เดินไปเรื่อยๆในรอบค่ะแต่ว่าระหว่างรอบเนี่ยแต่ละจุดของคอกม้าเราก็จะมีอุปกรณ์ในการ
อ๋อที่บอกไปก็คือลูกโป่งแล้วก็ธง
ใช่ เช่นลูกโป่งหรือว่า ธงตามสีให้เขาสามารถมีกิจกรรมร่วมได้
ก็สำหรับวันนี้นะคะย่าก็ขอบคุณพี่ตาลมากๆเลยค่ะที่ให้ความรู้นะคะทางด้านของอาชาบำบัดแล้วก็ด้านของเด็กพิเศษต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กออทิสติกหรือว่าจะเป็นเด็กใน
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
type ต่างๆใดๆนะคะก็วันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้มากๆเลยค่ะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกท่านนะคะแวะเวียนกันเข้ามาที่อาชาบำบัดนะคะนอกจากกิจกรรมของการขี่ม้าแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะอย่าลืมแวะกันเข้ามาที่หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะคะสำหรับวันนี้นะคะนินย่าแล้วก็พี่ตานะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่เทปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ